ค่ะ สวัสดี FC ที่มารับชมไลฟ์สดก่อนละ แล้วก็คนที่มารับชมย้อนหลังเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตแชร์คลิปแป๊บหนึ่งเด้อจ้า มากินบัดทีนี้ บ่เว้าหลาย แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว คอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อค่ะ เป๊ะ ภาพเสียงชัดเจนบ่น้อ ภาพเสียงชัดเจนไหมเอ่ย โอ้ เสียงชัดเจนโอเคดีเนาะค่ะเนาะ ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ขออนุญาตแชร์สักครู่ ข้างนอกลมแฮงๆ สวัสดีค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเด้อ คอมเมนต์ไลค์แชร์นะคะ คอมเมนต์ไลค์แชร์เด้อค่ะ มื้อนี้ขึ้นดึก สวัสดี 12 ล้านดวงใจจ้ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน คอมเมนต์ไลค์แชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ให้หน่อย เอามันคือเข้าบ่ได้พี่น้อง เอามันบ่ให้เราเบิ่งบ่ ทำไมไม่ให้เราดูอะ สวัสดี 19 คนดูนะคะ 19 ล้านดวงใจ สวัสดีเด้อค่ะ เอ้า ทำไมมันไม่ให้ดู พี่น้อง ทำไมมันไม่ให้ดูคะ ก็งงกะหยังอยู่เด้นี่เนาะ สวัสดี 20 ล้านค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล งง บ่ให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดี 14 ล้านดวงใจเด้อ มา มาค่ะ กินแกงหน่อไม้ กินข้าวกับแกงหน่อไม้ เอาเครื่องนี้คือเบิ่งยากแท้ เบิ่งยากเนาะ เบิ่งยากเบิ่งเย็น มันดูไม่ได้ แกงหน่อไม้ค่ะ มา มาค่ะ โอ้ รถก็จะแม่นแล่นดีเนาะ ข้าวหมดแล้วเด้อ ลมแฮงๆ ฝนจะตก เบ๊ะ แซ่บ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน มากินแซ่บๆ นำกัน ผู้ใดเข้ามาแล้วแน่นอน มาเด้อ มาเด้อ พริกกะแดง เป็นหมกพริก น้ำพริกตาแดงจิ้มพริก นึกว่ามันสิอ่อน เอ้ย นึกว่ามันสิแข็ง บ่แข็งเลยเหรอ เผ็ดลูกโดด กัดลูกโดดเมื่อกี้